ดวงตาร้อนยิ่งกว่าเปลวไฟ จึงชื่อว่าพระกุมารพิชัยเธอให้ข้าพเจ้ามากราบพระราชโองการ เชิญเทพไทยเทวฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล ให้มาชุมนุมประชุมกันในมุขมณฑลพิธีพุทธาเทวาภิเษก ณ เขาสุนะโมของอาจารย์ติเล็กนี้ให้สำเร็จสมประสงค์แก่ข้าพเจ้าผู้ประกอบพิธี Buddhaṃ sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ sacca saccaṃ adhiṭṭhāmi. ลำดับแรกนั้นข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าววิษณุกรรม มาของการงานโยธา ขออัญเชิญเสด็จมาสู่มุขมณฑลพิธีของข้าพเจ้า ในมุขมณฑลพิธี มีมาเนรมิตในมณฑลพิธีเป็นวิมานแก้วไว้คอยรอง เป็นวิมานทองไว้คอยรับ สำหรับปวงเทพไทยเทวฤทธิ์และดวงจิตครูบาอาจารย์ ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาประทับอำนาจตามลำดับแห่งบารมีในมุขมณฑลพิธีและเสด็จเข้าสู่วัตถุมงคลนะ ในมณฑลพิธีในกาลบัดนี้ Ukāsa ukāsa ārādhanānaṃ karoma. Buddhaṃ อัญเชิญ ธัมมังอัญเชิญ สังฆังอัญเชิญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานอัญเชิญเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทพยดาเจ้า เหล่าอารักษ์รุกขเทวา อากาสเทวา ภูมิเทวา พระภูมิเจ้าที่ แม่นางพระธรณี เจ้าป่าเจ้าควาย สิ้นสถานที่นี้และใกล้ไกล ในมณฑลจักรวาล ตลอดทั้งพระเสื้อเมือง ทรงเมือง พระหลักเมือง พระสยามเทวาธิราชเจ้า เทพไทยเทวฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมื่นโลกธาตุ แสนโกฏิจักรวาลทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ขออัญเชิญญาณบารมีตลอดทั้งคุณครูบาอาจารย์ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีตางัวและตาไฟ คุณพระฤาษีปรายโกฏ คุณฤาษีสิงหดาบส อรชุนฤาษีทรงคุณบุญบารมี ผู้เจ้าสมิงพราย ในไตรภพโจกครอบจักรวาล 108 พระองค์ อันทรงญาณทรงบารมี ขออัญเชิญ เสด็จมามุขมณฑลพิธีมาเป็นศักดิ์เป็นศรี เป็นบุญบารมี เป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพไทยเทวาอินทร์พรหมยมกาลจตุบาลสี่ ที่สถิตดินฟ้าอากาศธาตุสี่ น้ำลมไฟ เทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ ครูเล็กครูใหญ่ ครูน้อยครูหลวง ครูบาอาจารย์ทั้งปวง 84,000 พระธรรมขันธ์ ตลอดทั้งอักขระมหาเลข มหายันต์ มหาว่าน มหายา และทัตว่านยา คุณพระอรหันตา คุณพระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญา คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระอนาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ผลสี่ คุณนิพพานหนึ่ง ขออัญเชิญมาเป็นที่พึ่งแก่ปวงข้าพเจ้า ขออัญเชิญคุณครูบาอาจารย์ จุลพราหมณ์สี่มหาบารมี 38 ท่าน เชิญมหายานบารมี 108 พระองค์ อาราธนาคุณครูบาอาจารย์ ปิตาปาโมกขัง อาจาริยานัง ผู้แต่งตำรับตำราพจนาพระธรรมและคัมภีร์ อันศักดิ์สิทธิ์อันวิเศษ รู้จบไตรเพทจนทุกประการ เชิญญาณบารมีครูบาอาจารย์อันศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ทั้ง 30 มาเท่า 900 หลวง ขออัญเชิญครูบาอาจารย์และเทพท่านทั้งปวง 84,000 พระธรรมขันธ์ ตลอดทั้งอักขระมหาเลขมหายันต์อันเรืองฤทธิ์และนิคหิตอันศักดิ์สิทธิ์เที่ยวไกล อักขระเลขยันต์มนต์ใดศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ขออัญเชิญเสด็จมาชุมนุมสโมสรสถาพรเป็นประสิทธิ เข้าสู่วัตถุมงคลในมณฑลพิธีในมุขพิธีของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เทอญ Buddhaṃ ārādhanā, dhammaṃ ārādhanā, saṅghaṃ ārādhanā, buddhaṃ อัญเชิญ ธรรมอัญเชิญ สังฆังอัญเชิญ อินทะอัญเชิญ มหาอินทะอัญเชิญ พรหมอัญเชิญ มหาพรหมอัญเชิญ จักรวรรดิอัญเชิญ มหาจักรวรรดิอัญเชิญ เทวาอัญเชิญ มหาเทวาอัญเชิญ อิสีอัญเชิญ มหาอิสีอัญเชิญ มุนีอัญเชิญ มหามุนีอัญเชิญ สัปปุริอัญเชิญ มหาสัปปุริอัญเชิญ พุทธอัญเชิญ ปัจเจกพุทธอัญเชิญ อรหันตอัญเชิญ สัพพสิทธิวิชานังอัญเชิญ สัพพโลกานังอัญเชิญ Etena saccena suvatthi hotu. อธิษฐานเข้าสู่วัตถุมงคลในมุขมณฑลพิธีของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ Buddhamaṅgalāni dhammamaṅgalāni saṅghamaṅgalāni esāyati vatthumaṅgalāni. ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล เสด็จเข้าสู่มุขมณฑลพิธี ตามคำอัญเชิญของข้าพเจ้าเหล่าฤาษีที่มาเจริญภาวนาในขณะนี้ และพระภิกษุสงฆ์กำลังจะเข้าสู่จิตสมาธิภาวนาในขณะนี้ จึงขอเชิญเทพไทยเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอรหันตธาตุ ปัจเจกธาตุ แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาล อันเป็นพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ขออัญเชิญเสด็จมา Buddhaṃ kāyasiddhi dhammaṃ kāyasiddhi saṅghaṃ kāyasiddhi ประดิษฐานเข้าสู่วัตถุมงคล Esāyati indayati mahindayati brahmayati mahābrahmayati cakkavattiyati mahācakkavattiyati devāyati mahādevāyati isīyati mahesīyati muniyati mahāmuniyati sappurisiyati mahāsappurisiyati buddhayati paccekabuddhayati arahantayati sabbasiddhivijjānaṃ yati sabbalokaṃ yati etena saccena sotthi hotu hotu svāhāya. Inda iddhi riddhi mahā inda iddhi riddhi brahma iddhi riddhi mahābrahma iddhi riddhi cakkavatti iddhi riddhi mahācakkavatti iddhi riddhi devā iddhi riddhi mahādevā iddhi riddhi muni iddhi riddhi mahāmuni iddhi riddhi sappuri iddhi riddhi mahāsappuri iddhi riddhi buddha iddhi riddhi paccekabuddha iddhi riddhi arahanta iddhi riddhi sabbasiddhi etena suvatthi hotu sabbadā. วัตถุมังคลานิ esāyati ประดิษฐาเน แห่งวัตถุมงคลนี้ให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์จงทุกประการ โอม ศรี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 สิทธิชัย ให้ทอง
เก้าอี้มา
ไม่
พุทธ
ฮะ
มียาความ
ครับโชคดีครับ
ในเตพุทธนั้นพุทธเจ้าต่างไหวคุณพุทธเจ้า เลยลำในโอคาจึงสามที่จะขอพรนมัสการกล่าวพระบูชาคุณพระธรรมขันธ์ทั้ง84,000พระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกสามประการที่ขอพรนมัสการกราบไหว้บูชาคุณพระสงฆ์จงท่วนทุกองค์โดยใจจำนงอันบวรข้าพเจ้าจะไหว้คุณบิดาและมารดา ข้าพเจ้าจะไหว้คุณบิดาจะในสายสั่งสอนข้าพเจ้าขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าจะไหว้เทพธิดา อันรักษาอยู่ทุกทิศเทพสีทองทองในข้าพเจ้าทั้งหลายเรียกกินเงินทองพระของอันคดีทั้งหลายข้าพเจ้าจะขอบูชาทั้งหลายจงมาช่วยบริรักษ์จงมาช่วยปกปักป้องกันภัยขอสัพพะสิ่งใดกบัติจงไกลตนขอเป็นมงคลแก่พวงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เหลือขึ้นประโยชน์หนึ่งตัวข้าพเจ้าจะขอเชิญผู้อันเป็นบริขึ้นมาเป็นเมตตาของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าจะกล่าวสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ทุกครั้งตามภูสังติวาจังติกมังพุทธันเต สมันตา จักวา เลสุ อันตรคันตุเทวตากตา
นี่คือปลุกเสกวัตถุมงคลครับ
สัทธัมมัง
ที่แพ
นามุนิราชสะ
นะของ <coughs> เขาชินโมครับ
นัง ตา
<coughs> ถนนหนทางนี่เละฮะฝนตกครับ
สัจวัตเทนะโหตุเมชยมังคลังโหตุเตชยมังคลัง
ต้องรถโฟร์ฮะถึงจะเข้าได้
พุทธังเทวานัง มังคโต
อันนี้เป็นศาลากลางน้ำ
เทวานัง
หลังใหม่ของเขาสุนโมครับ หลังเขา
สังฆังเทวานัง
ครับผู้ชม
มังโท
เลยปลุกเสกเลย
มาตานังโต
นะครับ วัตถุมงคลรุ่นใหม่
ชาจริยานัง
ของปี ไตรมาสของ
มังโท
63 นี่แหละครับท่านผู้ชม
สัพพเทวตานัง
นี่คือสิ่งที่ประกอบโดยรอบ
สัพพอินทเทวตา
ที่ยังไม่เสร็จ นะครับ
นัง มังโท
อันนี้คือพระอาจารย์ดำ
สัพพพรหมเทวตานัง
นะครับที่ท่าน
ชัยมังโท
เกี่ยวกับเรื่องอาคม
เท วตา
มีดคม
นัง มังโท อัฏฐเทวตานัง เจนโท นวะเทวตานัง เทมังโท ตันตาเทวตานัง ชัยมังโท ชะละเทวตานังชัยมังโท โส สัพพรหมเทวตานังชัยมังโท ทุกขเทวตานัง ชัยมังโท อากาสเทวตานัง ชัยมังโท ภูมิเทวตานัง โท พุทธเทวตานัง ชัยมังโท วินังเทวตานัง ชั มังโท นาทีเทวตานัง สมานาทีเทวตานัง โท ภุมภาเทวตานัง โท ภุมภา เทวตานัง ชัยมังโท สัพพกิริเทวตานังเจริญ สัพพมหากิริเทวตานัง โท สัพพมหาคุหายมาเลเทวตานัง ชัยมังคโย มหาคุหามาเล เทวตานัง นิมังโทสมหา คุหายมาเลเทวตานัง ชัยมังโท
แล้วกลับเมื่อไหร่
สัพพะลักขเทวตานัง
เดี๋ยว เพื่อนมีเพื่อนมาด้วยไง
เทมังโท
เพื่อนยังอยากดูก็เลยปล่อยก็
สัพพมหาลักขเทวตานัง ชัยมังคโย
ไม่
อายักษาเทวตานัง
ไม่ได้เกี่ยวนั่นลอยเราใช้ร้อนไง
ชัยมังโทสมหา ยักษาเทวตานัง ชัยมังโท สัพพยักษีเทวตานัง ชัยมังโท สัพพมหายักษีเทวตานัง ชัยมังโท สัพพนาคาเทวตานัง ชัยมังโท สัพพมหานาคา เทวตานัง ชัยมังโท พระนาคี เทวตานัง
ฝนตกเลยเลยจ้ะ
ชัยมังโท
ฝนตก
สัพพมหา
อืม
นาคีเทวตานัง ชัยมังโท สัพพพุทธาเทวตานัง
ผมไม่ลงไปกินว่าจะทำเสร็จก่อนไม่เสร็จ
โท สัพพมหาพุทธาเทวตานังชัยมังโท สัพพีเทวตานัง ชัยมังโทสัพพมหา พุทธีเทวตานัง ชัยมังโท สัพพวิทยาธรเทวตานัง มังโท สัพพมหาวิทยาธรเทวตานัง ชัยมังโท
ไปไม่ได้ด้วย ติดตรงนี้
ยาเทวตานัง ชัยมังโท มหา นาคสิทธิยาเทวตานัง ชัยมังโท
แต่ว่าประเภทที่ผู้หญิงที่เขารักจริงอยู่คู่หนึ่งพี่จอมก็รู้จักเหมือนกัน
สัพพอิสิมุนีเทวตา นัง ชัยมังโท
ใช่แกทำงานอยู่โรงพยาบาล
สัพพมหาอิสิมุน
ผู้หญิงคนนี้ก็ประมาณว่าทำงาน
ีเท วตานัง
ออฟฟิศเดียวกับสามีแก
ชัยมังโท
แต่คือมัน น้ำซึมบ่อทรายพี่อ้อยนานมาก
สัพพโพธิสัตโต
เป็นหลัก 10 ปี
เทวตานัง
ซึ่งเขาไม่รู้แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมาละลานนะเขาดูแลพี่เปียกคือเห็นผู้ชาย
ชัยมังโท สัพพมหา โพ ธิสัต เทวตานัง ชัยมังโส อุตระทิเป เทวตานัง ชัยมังโส มหาอุตรทิเปเทวตานัง ชัยมังโส เวหะทิเป เทวตานัง พุทโธ มหาวิหารทิเป เทวตานัง ชัยมังโส
หน่อไม้
เทวตานัง ชัยมังโส มหาสมโตมจาทิเป เทวตานัง ชัยมังโส พุทโธทิเปเทวตานัง พุทโธมหาทิเปเทวตานัง ชัยมังโส ธนันตโกติเทวตานัง พุทโธ สหัสโกติ พรหมติเทวตานัง ชัยมังโส สัมมาทิฏฐิมหาราชา อายันโตโพธิโตเทสังฆาโยตุตระเทพิดาเจ้า
งานเดียว งานเดียวพี่ วิ่งไปงานเดียวจบเลย ออกจากแก๊ปเลย
ผักตรงนี้เลย น้ำ
แบ่งกันกินเมื่อกี้ ย้อย ย้อยมาแบ่งกันกิน
สวัสดีครับ
อันอยู่บ้านเลยนะ ภุมมาเทพิดาเจ้า ในพื้นภูมิประเทศไทย ที่ว่าข้าพเจ้าขอเชิญ จงมาชุมนุมสโมสรประชุมชนะพระรัศมีเทพิดาเจ้า อันที่น้ำและลมบกได้กำเนิดกันยักษ์คันธนาคา ทั้งยักษ์และคนธรรมนาคราชเป็นใหญ่เป็นดาวของเทยังเทพิดาเจ้า อันผู้ก่อแต่งแห่งตำบลนิวาราปนัง ข้าพเจ้าขอเชิญ พระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่รุนเดชเตชาสาโรเมสนันตุ ข้าพเจ้าขอเชิญเทพธิดา เรื่องเดชซึ่งสิ่งสิทธินมอนงานเมนฟ้า ธรรมสวนากาโร อายัมมันตา ธรรมสวนากาโร อายัมปทันตา องค์กะโอ อัมพุทธังอัญเชิญ อัญเชิญ สังฆัญเชิญ มาในมุขมณฑลพิธี ชุมนุมสโมสรสมานกันในมงคลพิธีของข้าพเจ้า พิธีพุทธาเทวาภิเษก วัตถุมงคลของอาจารย์ตีเล็ก โดยพระเถราจารย์ พระเกจิอาจารย์และฤาษี ที่มาเจริญภาวนานี้ ขอให้เกิดพลังพุทธัง พลังอิทธิ ธัมมัง พลังอิทธิ วัตถุมังคลานี้ ขอให้เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ อุกาส อุกา